ผู้ชมคะมาดูทุกข์ของชาวบ้านกันหน่อยนะคะพาไปดูเกษตรกรที่หนองหงส์ค่ะเขามารวมตัวกันคือมีการรวมตัวกันเรียกร้องกับหน่วยงานรัฐเนี่ยคือแค่มาถือป้ายมาประกาศไม่พอนะคะเขามีการทำเป็นกิจกรรมก็คือเดี๋ยวนี้เขาเรียกทำคอนเทนต์สร้างคอนเทนต์นะคะเป็นนี่เลยค่ะเป็นจังหวะการอาบน้ำโคลนคุณผู้ชมคุณป้าคุณย่าคุณยายเนี่ยนะคะลงไปเลยทั้งผ้าถุงเลยไปเอาน้ำเนี่ยที่เป็นน้ำโคลนเนี่ยนะคะที่มันขังอยู่เนี่ยเอามาอาบบางคนก็นี่กลิ้งตัวคุณลุงกลิ้งตัวแบบนี้เลยนะคะเขาบอกว่าถนนเส้นเนี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยได้ยังไงนี่ถนนนะคะนี่ไม่ใช่ทุ่งนาไร่นานะคะนี่ถนนนะคะก็เรียกร้องไปร้องเรียนไปกว่า
ค่ะ อืม อืม
ยี่สิบ ปี
โอ
ไม่เห็นมีใครมาดูแลเลยคือพอฝนตกก็กลายเป็นแบบนี้เป็นแอ่งๆแบบนี้เลยอะค่ะคุณผู้ชมคือรถวิ่งไม่ได้บางครอบครัวเนี่ยยี่สิบ
้ ค่ะ
ปี ถอดใจเปลี่ยนอาชีพไปเลยไม่ทำนาแล้วเพราะมันขนของขนปุ๋ยอะไรเข้ามาในนี้ไม่ได้เลยนะคะไปดูจังหวะที่ชาวบ้านเขาเรียกร้องกันค่ะ
อืม ค่ะ
พุ่นขี้โคกกับพุ่นเขาเฮ็ดเขาเฮ็ดเขาเฮ็ดอ้อยเลยเขาจบ
นอนแช่โคลนเลย
คนจังสี่ อาบเองเลยสี่เลนก็อยากได้ฮอดสี่เลนแปดเลน เพราะว่าดอกว่าถ้าเฮ็ดให้มันแล้ว
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะคือเขาเดือดร้อนจริงๆอะนะคะคอนเทนต์ที่ว่าเนี่ยก็อย่างน้อยให้มันได้ข่าวได้ความสนใจกันหน่อยก็แล้วกันเพราะว่าเรียกร้องกันไป
ค่ะ
ยี่สิบ ปีไม่มีใครแก้นี่เป็นตัวแทนชาวบ้านเสาเดียวหนองหงส์บุรีรัมย์ค่ะมากัน สิบห้า หมู่บ้าน แปดร้อย หลังคาเรือนเป็นตัวแทนมาร่วมกันเรียกร้องนะคะลงไปแช่อยู่ในร่องน้ำตักน้ำโคลนมาอาบแบบนี้ถนนเส้นนี้ย้ำอีกทีที่เขานอนถนนนะคะเป็นถนนที่ไปที่นาของชาวบ้านมันไม่สามารถสัญจรไปมาได้
อืม
ยี่สิบ ปีแล้วคุณผู้ชมนี่คือถนนสายบ้านเสาเดียวหนองตราดค่ะความยาวประมาณ ห้า กิโลเมตรถนนเนี่ยเป็นลักษณะดินเหนียวนะคะเวลาฝนตกดินโคลนก็จะกลายเป็นโคลนลื่นลื่นลื่นแบบนี้รถทุกชนิดวิ่งผ่านแทบจะไม่ได้ก็จะมีแต่รอยเห็นไหมคะเป็นรอยรถไถ รถไถเกษตรกรขนาดใหญ่เท่านั้นแหละถึงจะวิ่งผ่านได้ ทางด้านของคุณลุงประสิทธิ์เรืองศักดิ์อายุ เจ็ดสิบสาม ปีแล้วค่ะคุณลุงบอกว่ามีนาอยู่ ยี่สิบ ไร่ต้องใช้ถนนเส้นนี้วิ่งไปที่นาแต่ปัญหาที่เจอตลอดเลยมาตามนัดเลยหน้าฝน
ค่ะ
ฝนตกก็ไม่สามารถเอารถบรรทุกปุ๋ยไปใส่ในนาข้าวได้ก็ต้องจอดรถแล้วก็แบ่งปุ๋ยค่ะค่อยๆยกค่อยๆแบกเดินไปตัดทุ่งนาของคนอื่นสุดท้ายเนี่ยคุณลุงเนี่ยแหละไม่ทำแล้วนาเนอะให้คนอื่นมาเช่าปลูกอ้อยไปเลยก็แล้วกันตัวเองยอมรับว่าเดือดร้อนมากค่ะวอนที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอ่ะแก้ปัญหาให้หน่อยค่ะ
สาเหตุที่เลิกทำเพราะอะไรครับ
โอ้ยกันย้อนมันยากที่ละเมียกระทั่งก็มายากก็เลือกเอาปุ๋ยมากก็ยากลำบาก
อ๋อ อืม
แบกปุ๋ยขามป้าไว้ไปพุ่น
อ๋อ
ขันมากับถึงกับทอมกับมาบ่ได้มันล้มแม่นบ่มองหันน่ะ
อืม
ผมก็ต้องแบกปุ๋ยเทละน้อยขามป้าอ้อยรัดไปหน้านะรัดไปเทพไปวานดีๆฝากให้เฮ็ดมันดีเพราะได้ย่างได้มาได้สบายสะดวกสบายเนี่ยพี่น้องแถวนี่เขามาเจ้านี่จมเถอะ
อืม
มันจม
อืม
ผู้ใดขันเฮ็ดแล้วแล้วเขาก็สิว่าดีเบิดแล้ว
อืม
ว่าแต่ได้เฮ็ด
ถามอดีตอบต.เสาเดียวกันหน่อยคุณคำพันธ์คำแก้วอายุห้าสิบสองปีค่ะบอกถนนเส้นนี้เนี่ยอบต.เสาเดียวเคยมาปรับปรุงให้แล้วนะแต่หลังๆมานี่เนี่ยดูเหมือนจะไม่ได้ดำเนินการอะไรเลยนะคะเพราะว่าเป็นถนนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นของอบจ.บุรีรัมย์ค่ะเคยมีเจ้าหน้าที่ที่รับปากว่าจะมาปรับปรุงให้แต่สุดท้ายเงียบหายไปนะคะเลยอยากจะเรียกร้องให้อบจ.บุรีรัมย์ให้คุณได้เห็นให้คุณได้ตระหนักความทุกข์ยากของชาวบ้านหน่อยแล้วก็ให้เร่งมาปรับปรุงให้ถนนเอาคือไม่ต้องจะไปให้มันดีมากก็ได้อะเอาให้มันสัญจรได้มาปรับปรุงให้พอใช้ได้ไม่ติดลมติดโคลนแค่นี้ชาวบ้านก็ดีใจแล้วค่ะ ความเดือดร้อนชาวบ้านที่บุรีรัมย์
พาไปต่อกันที่นนทบุรีนะคะคุณผู้ชมชาวบ้านเนี่ยออกมาวอนเหมือนกันค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูให้หน่อยนะคะเหล็กเส้นริมทางมันแทงมันทิ่มมันบาดผู้โดยสารที่เขาสัญจรไปมานะคะผู้คนที่เขาสัญจรไปมาคุณผู้ชมเพจข่าวสารคนปากเกร็ดเขาโพสต์ภาพนี้เอาไว้บอกนี่ค่ะโอ้โหแล้วขึ้นสนิมด้วยนะบาดไปทีนี่บาดทะยักเลยนะคะเขาก็ระบุว่าฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผู้รับเหมาเข้ามาดูแลหน่อยช่วยแก้ไขเรื่องของเหล็กที่เสียบกั้นไว้หน่อยครับมีเด็กปั่นจักรยานหรือมอเตอร์ไซค์เกิดอุบัติเหตุเกี่ยวล้มได้รับบาดเจ็บรถก็ได้รับความเสียหายผู้สื่อข่าวไปที่บริเวณถนนภูมิเวศค่ะปากเกร็ดนะคะนนทบุรีก็มีเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาตีเส้นสีเขียวไหลทางทั้งสองฝั่งเอาไว้ทั้งขาไปขากลับฝั่งละเจ็ดร้อยเมตรค่ะแล้วก็มีการเอาเหล็กเส้นมาใช้ในการปักขึงเชือกบอกเขตแดนเอาไว้แบบนี้นะคะเหล็กนี่แหละมันไปเกี่ยวขาประชาชนที่เขาปั่นจักรยานเนี่ยคือเขาพยายามจะทำเลนจักรยานสีเขียวเห็นไหมคะแต่ว่าเหล็กอะมันมันมันไม่ได้เป็นระเบียบแล้วมันก็แหลม
ค่ะ อืม ค่ะ อื ม ค่ะ อืม
นะคะก็เลยทำให้มันไปปั่นไปบาดโดนคุณน้ำค่ะคุณน้ำอายุห้าสิบปีเป็นหนึ่งในผู้เสียหายคุณน้ำเล่าแบบนี้บอกว่ารถของผมถูกเหล็กเส้นแทงเข้าไปในยางล้อจนแตก
โอ้โฮ
นะคะได้รับความเสียหายเลยเนี่ยเนี่ยยางเนี่ยให้ดูยางด้วยบาง
ยางยังแตกแล้วขาจะไปเหลืออะไรอะดิ
นั่นนะสิบางคนบอกว่าถูกทิ่มตามขานะคะต้องรีบไปฉีดยาบาดทะยักกันเลยบางคนเหล็กแทงเข้าเท้าคือกลางวันก็ยังว่าลำบากแหละ
ค่ะ อ๋อ อืม
กลางคืนเนี่ยถ้ามองไม่เห็นไม่ชินเส้นทางเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะเขาบอกว่าตอนนี้คืออยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาดูแลหน่อยนะคะเพราะว่ามันเป็นเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยอะค่ะ
เนาะ ค่ะ อืม
แล้วเห็นซ่อมมาตั้งนานไม่เสร็จสักทีหรอทำไมยังไม่เสร็จสักทีก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะมาดูแลประชาชนหน่อยเดือดร้อนจริงๆอยู่ที่ถนนภูมิเวศปากเกร็ดนะคะ
อื มๆ โอ้แบบนี้ไม่ใช่แค่สัญจรยากนะคะมันเป็นอันตรายถึงร่างกายแล้วด้วย
ค่ะ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย